ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับเนาะ อ่าที่ติดตามช่องยานาคีนะครับเนาะวันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ ผมเป็นวันที่สามเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้มาพ้อกันกับตรงกับแรม อ่าสิบค่ำนะครับสิบค่ำเดือนห้าครับนะเดือน ที่แห้งที่แล้งนะครับ ร้อนที่สุดนะครับเนาะเดือนนี้นะครับ อ่ามื้อนี้ จะมีทั้ง ฮานอยมีทั้งลาวนะครับเนาะสามารถนำไปพิจารณานำกันได้เลยครับเด้อเอาผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณากันมึงนะครับเนาะ เอาแนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายรูดครับให้ไปทางสามได้อครับเด้อมื้อนี้ครับสามนำไปพิจารณามึงครับ เอาส่วนสองตัวนะครับจับคู่มาให้ได้อครับเด้อสองตัวครับมื้อนี้ให้ไปทางสองห้าครับสองห้า สามศูนย์ครับสามศูนย์ครับแล้วก็ศูนย์เก้านะครับเด้อศูนย์เก้า แล้วก็สองสามนะครับเนาะสองสามแล้วก็ สามเก้าครับสามเก้าแล้วก็สามเจ็ดได้อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายสามเจ็ดนะครับเนาะส่วนสามตัวครับมื้อนี้สามตัวมื้อนี้ให้ไปทาง ให้ไปทางหนึ่งสามนะครับหนึ่งสามศูนย์ครับหนึ่งสามศูนย์ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ อ่ะนี่ก็เป็นอ่า สามตัวเนาะส่วนตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ครับตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้ไปทางสามศูนย์นะครับได้สามศูนย์ สองสามครับสองสามแล้วก็สามเจ็ดนะครับเนาะส่วนตัวเด่นสามตัวให้ไปทางหนึ่งสามศูนย์ครับหนึ่งสามศูนย์เนาะ เอานี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอร์คำนวณครับอ่าผู้ใดมักตัวใดก็นำไปหน้าไปจัดได้ครับผม เอาคลิปนี้ย้ำคือเก่าครับบ่สนับสนุนการเล่นพนันการพนันนะครับเด้อ นี่ก็เป็นแนวทางเท่านั้นครับ มื้อนี้ก็มาช้าจักหน่อยนะครับเนาะเอาไปธุระอยู่กับเพิ่งมาฮอดร้านเมื่อกี้นะครับเนาะเอามาช้ายังดีกว่าไม่มาครับให้โชคให้หมานคือเก่าแล้วครับแต่ก็สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ